วันนี้เราจะมาดูน้องแซมสันครับกินไอศกรีมครับ นี่ครับว่าของชอบเขาเลยครับ ส่วนมากจะไปตลาดแล้วก็ซื้อไอศครีมมาด้วยครับไอติมครับ นี่ครับเป็นจอกเลยครับ ของชอบครับ เมื่อดูครับหลับตาปีเลย <laughs> ดูลิ้นครับ <laughs> แลบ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 เลย อร่อยไหมฮะแซมสัน อร่อยไหม บอกเพื่อนๆหน่อยเร็ว
ฮัลโหลก่อนเนาะ
<laughs> ส่วนมากจะไปตลาดก็จะซื้อมาให้ทุกวันครับ เขาก็กินทุกวัน อร่อย <laughs> ชอบ ก็กินไม่พูดไม่จาเลยน้องแซมสัน <laughs> ทักทายหน่อยเร็ว
ไอศครีมไหมครับ
<laughs> ส่วนมากถ้า ผมซื้อมาด้วยก็ส่วนมากของเขาจะหมดแล้วก็ <laughs> มาแย่งของผมกินอีกครับ <laughs> กินสอง แก้วเลย
กินสองจอกสองแก้ว
กินจนหมดแล้ว อร่อยเลย
กินทุกวันไม่ได้กินไม่ได้ ก็รอถ้าเห็นไปตลาดก็จะรอ
หมดแล้วก็คาบ จอกคาบแก้วไปเล่นครับทีนี้
ตักใส่บ้านนะมันในบ้าน
หมดละ
แต่ ใช่ป๊อก
<laughs> ส่วนมากเป็นถั่วดินเขาจะคายทิ้งครับ
ถูกเม็ดถั่ว
<laughs> รู้ดีมากเลยครับว่าเป็นถั่วดินเนี่ยคายทิ้งเลย ไปละหมดแล้ว
นี่เอาไป
นะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
จบ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Phuwadon Channel นะครับ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ